สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สิบโมงแล้วนะครับ พบกันทุกวันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์นะครับในคุยข่าว สิบโมง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ผมเอกรัฐวิทย์และคุณลิซ่าอลิซาเบธครับ
ใช่แล้วค่ะ พบกับคุณผู้ชมเช่นเคยทางททบห้าของเรานะคะ
ใช่ครับ
ย้ำกันอีกครั้งเมื่อกี้คงได้เห็นแล้วมีโปรโมชั่นดีๆ
อืม
จากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคีราคีรานะคะ
ใช่แล้ว
ต้องย้ำเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษของเขาเนี่ยหมดสิ้นเดือนนี้นะ
ครับ
สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ หุ่นฟิตสุขภาพ firm ได้ทุกวันกับคีราคีราโปรโมชั่นของเราพิเศษก็คือซื้อ สอง กล่องนะมีแถม
อืม
gift voucher นี่เลยค่ะมูลค่า
นี่เลย
หนึ่งหมื่น บาทจาก The Clinic นะคะ
ครับ
ฟรีเลยนี่ ถ้าอยากจะหุ่นเสียด้วยคีราคีราก็ต้องผิวพรรณดีด้วยนะคะ จาก The Clinic นั่นเองค่ะ ก็สามารถโทรไปได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า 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 หนึ่ง เก้า นะคะหรือว่า
ครับ
add ไลน์นี่สะดวกมากเลยนะคะ ไอดีนี้เลยคีราคีราแล้วก็
ใช่แล้ว
underscore หรือขีดล่างนะคะ official
อือหือ
หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของคีราคีราก็ได้ที่ขึ้นให้นะคะคีราคีรา
ครับ
ที ซี นั่นเอง
ครับผมอ้าว
ค่ะ
รีบกันเลยนะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้
ค่ะ ใช่แล้วเท่านั้นนะจ๊ะ
นะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงแรกของเรานะครับ ผมคุยข่าวเล่าเรื่อง พากันไปที่สหรัฐตอนนี้หนาวมาก
ค่ะ
นะครับ หิมะเนี่ยปกคลุมเลยนะครับ ที่มหานครนิวยอร์ก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประชาชนที่นั่นเขาก็มีส่วนหนึ่งในการเกิดไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมา สร้างเป็นโดมน้ำแข็งให้เช่าเลยหรือที่เรียกว่าอิก้ลูเนี่ยแหละครับผมไปดูกันเลยนะครับ
โอ ค่ะ
โดยหลังจากที่มีหิมะนะครับมาปกคลุมหนาอย่างหนาทีเดียวนะครับในมหานครนิวยอร์กของสหรัฐก็มีผู้ที่อาศัยอยู่ในย่านชุมชนกรีนพอยต์ในย่านบรุกลินสามคน เกิดความคิดสร้างสรรค์นำหิมะเหล่านั้นมาสร้างเป็นโดมน้ำแข็งหรืออิกลูนะครับ โดยเปิดให้เช่าในราคา สองร้อย เหรียญสหรัฐ พวกเขาเริ่มหาวิธีสร้างจากเว็บไซต์ YouTube ก่อน แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนื่องจากเป็นภาษาที่พวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ
พวกเขาจึงศึกษาเองครับ หลังจากนั้นครับ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อมาโดมน้ำแข็งของพวกเขาก็เสร็จสมบูรณ์จากความเพียรพยายาม ดูจากภายนอกเนี่ยนะครับไม่น่าจะเข้าไปอยู่ได้ แต่ว่าภายในนั้นอะทราบไหมว่ามีของเตรียมไว้ให้หมดเลยนะ ทั้งผ้าห่มทั้งเทียนไขสองถึงสาม
โอ้ ค่ะ
เล่มนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วก็น่าจะสบายทีเดียวสำหรับ สี่ คนในการที่จะเข้าไปอยู่ได้ครับผม แต่เขาบอกว่าต้องรีบหน่อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งละลายเนี่ยจะไม่ให้เช่าละ ไม่มีให้เช่าแล้ว
ก็นั่นสิ
<laughs> นะครับ
โอ้เห็นแล้วหน้าราดน้ำแดงเนาะ
ด่วนด่วน อุ้ย น่าทานเลย
<laughs> เออเหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราแหม
ไม่ใช่อย่าไปทำอย่างนั้นกับหิมะ
ค่ะอ่ะ เนาะ เออมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
<laughs> อันตรายนะ
ใช่ค่ะยังอยู่ที่สหรัฐค่ะคุณเป็นเรื่องราวของอายุค่ะอายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลขนะคะ
อืม ครับ อืม
ใช้ได้ดีกับคุณตาทวดท่านนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่างตัดผมสำหรับบุรุษเนี่ยแม้ว่าอายุเขาจะกว่าร้อยปีแล้ว
แล้ว โห
ทำงานได้ดีไม่มีรายงานว่าหูใครหายไปจากการตัดของคุณตาทวดนะคะ
<laughs> เออ
ร้านตัดผมเนี่ยจะว่าไปก็เหมือนชุมชนแห่งหนึ่งค่ะ แต่ว่าคงไม่มีที่ไหนเหมือนที่ร้านนี้นะคะ
ครับ
อยู่ในเมืองนิววินเซอร์มลรัฐนิวยอร์กของสหรัฐ เขามีช่างตัดผมบุรุษที่ชื่อว่าคุณตาทวดแอนโทนีแมนซิเนลลี่ค่ะไม่อีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ยจะมีอายุ ร้อยห้า ปีแล้วนะคะ
โอ้โห
คุณตาทวดแอนโทนีเนี่ยเริ่มเป็นช่างตัดผมบุรุษมาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีค่ะ
อืม
แม้ว่าตอนนี้จะอายุกว่าร้อยปีแล้ว แต่ว่าการตัดสินใจสายตาเนี่ยคือยังแหลมคม รอยยิ้มก็ยังมีให้เห็นนะคะ แล้วก็มือเนี่ยไม่สั่นด้วย
ครับ
ซึ่งงานที่ร้านตัดผมแห่งนี้ทำให้คุณตาทวดมีเป้าหมายและก็ความสงบในชีวิตค่ะ มีลูกชายวัย
อืม
เจ็ดสิบเก้า ปีเฝ้าคอยดูอยู่นะคะ คุณตาทวดแอนโทนีเนี่ยได้รับการรับรองจากทางมลรัฐ แล้วก็ Guinness Book of World Record ค่ะ ให้เป็นช่างตัดผมที่มีอายุมากที่สุดในโลกค่ะ
โอ้
ซึ่งคุณตาทวดยังคงทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ
ครับ
ขับรถเองอยู่บ้านคนเดียวดูแลตัวเองตัดผมเองได้อีกด้วยนะคะ แม้ว่าจะผ่านไปกว่า เก้าสิบ ปีแล้ว เขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยผ่านไปหลายรุ่นแล้วนะคะ คุณตาทวดก็ยังใช้มือทั้งสองเนี่ยตัดผมนะคะ ในสไตล์ที่ยังดูสบายๆเหมือนเดิม
ฮะ ผมว่าคนน่าจะเป็นเป็นแสนเป็นล้านคนนะ
ใช
<laughs> ที่ผ่านการตัดผมจากคุณตาหนึ่งร้อยห้าปีแต่คุณตายังดูยิ้มแย้มสดใส
่กี่รุ่นแล้วล่ะ ตั้งแต่สิบสอง เนาะ เรายังมือสั่นกว่าคุณตาอีก <laughs> อ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิ อ่ะ มา กลับมาที่บ้านเรากันดีกว่านะครับ
ค่ะ
พูดถึงกระบือหรือว่าควายไทยเนี่ยครับ
ค่ะ ห
ปีที่ผ่านมา
ัน หันไปทางอื่นก็ได้นะคะ แม่
<laughs> คือปีที่ผ่านมาผมจะบอกว่าลดจำนวนลงเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนตัวเท่านั้นเลย
<laughs> โอ้
นะครับเขาเลยมีการประกวด ควายงามขึ้นครับ
อื
เออเพื่อเป็นการอนุรักษ์เนี่ยนะครับให้มีจำนวนของควายไทยหรือว่ากระบือไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ม ค่ะ
โดยกรมปศุสัตว์ร่วมกับคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจัดงานวันกระบือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ ครับมีการประกวดกระบือ สิบสี่ ประเภทด้วยกันด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจุบันมีการใช้เครื่องจักรกลแทนแรงงานกระบือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับมีการนำกระบือเพศเมียกระบือตั้งท้องและกระบือที่อายุน้อยมาบริโภคปีละกว่า สองแสน ตัว ขณะที่มีลูกกระบือเกิดปีละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวเท่านั้น และก็ยังมีการส่งออกกระบือมีชีวิตไปยังประเทศจีนและเวียดนามอย่างต่อเนื่องทำให้จำนวนของกระบือไทยลดลงอย่างรวดเร็วครับจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยนะครับที่มี หนึ่งล้านหกแสน ตัว ลดลงเหลือ เจ็ดแสน ตัวเมื่อปีที่ผ่านมาทางกรมปศุสัตว์นะครับก็ของงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีเพื่อจัดซื้อกระบือแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเลี้ยงกระบือ ห้าพัน รายคาดว่าภายใน ห้า ปีปริมาณกระบือไทยนั้นก็จะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งล้านตัวครับ
อืมถ้ามีโอกาสอยากมี ฟาร์มเนอะ
อ๋อ
แล้วอนุรักษ์ควายไว้บ้าง
ใช่นะครับเพิ่มจำนวนกัน
เนอะหายาก ใช่น่ารักทีเดียวนะคะ
ครับ
มาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะไปที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ที่นั่นเขามีการพัฒนาอ่างเก็บน้ำนะคะให้กลายเป็นหาดเขาเรียกว่าหาดปราสาททองค่ะเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดด้วยสวยงามมากทีเดียวค่ะถ้ามีโอกาสแวะไปได้เลยนะคะหาดปราสาททองหรือว่าอ่างเก็บน้ำทุ่งกระเต็นค่ะตำบลเย้ยปราสาทอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ที่สวยงามที่สุดแห่งใหม่ของจังหวัดค่ะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำรับน้ำจากที่สูงธรรมชาติประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงก็สามารถใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตรตามฤดูกาลและยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับทำน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคด้วยค่ะมีเนื้อที่
อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำก็ได้ฟื้นฟูแหล่งน้ำทุ่งกระเต็นปรับปรุงพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกักน้ำให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆสูงสุดนะคะทั้งปรับปรุงระบบระบายน้ำแล้วก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะคะ ค่ะน่าสนใจมากๆเลยอ่ะมาต่อกันที่ผ้าไหมโอ้ยดิฉันก็ชอบนะ
อ่าละครับใช่ นะ เออหลายคนคงชอบนะครับ
ผ้าไหมไทยสวยนะและยิ่งถ้ามาตัดเป็นชุดแบบว่าแพทเทิร์นสมัยใหม่นี่ใส่ได้จริงๆในชีวิตประจำวันด้วยใครชอบก็ต้องไปงานนี้ค่ะเพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เขาร่วมกับพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญชมนะคะมหกรรมผ้าไหมแพรวาของดีกาฬสินธุ์ค่ะ
ใช่ อืม
ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ที่ศูนย์การค้า เจ เจ Mall จตุจักรกรุงเทพภายในงานพบการแสดงสินค้าขึ้นชื่อของดีเมืองกาฬสินธุ์ค่ะอาทิผ้าไหมของฝากการแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะในวันนี้ค่ะจะมีพิธีเปิดงานด้วยเวลา สิบสี่นาฬิกาใครใกล้ก็ไปได้เลยนะ เจ เจ Mall จตุจักรนี่เองค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านวินัยวิทยานุกูลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครสนใจก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะที่ศูนย์การค้า เจ เจ Mall จตุจักรกรุงเทพถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้น
อ่ะไปกันได้นะครับโอเคเอาละครับเช้าๆแบบนี้เราก็จะต้อง
ค่ะ ค่ะ
Good morning
โอเค
Lisa
อ่านี่ฮาวเฮ้ย
Hello โอ้โห ผมกำลังจะแบบพูดภาษาอังกฤษให้แบบ
<laughs> อ๋ อเนาะ
เป็นเหมือนแบบเจ้าของภาษาเลยอย่างนี้และอยากจะไปเรียนต่อด้วยครับ
ใช่ค่ะ อุ้ยยังได้ไม่มีใครแก่เกินเรียนเนาะเนาะ <laughs> จริง
<laughs> นี่ไง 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 ไม่มีใครแก่เกินเรียนแต่ถ้าใครอยากจะไปเรียนต่อสหราชอาณาจักรนี่เลยครับผมในงานนี้ครับจัดโดย
ค่ะ
British Council นั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่กำลังวางแผนในการที่จะไปศึกษาต่อในประเทศอังกฤษครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดกันนะครับโดย British Council ครับขอเชิญเข้าร่วมงานนิทรรศการศึกษาต่อสหราชอาณาจักรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเสาร์ที่ สามสิบ แล้วก็อาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึง หกโมงเย็นณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอนครับ British Council นะครับเป็นองค์กรส่งเสริมด้านการศึกษาและวัฒนธรรมจากสหราชอาณาจักรได้นำเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยและก็สถาบันชั้นนำจากอังกฤษกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สถาบันบินตรงครับเพื่อมาให้ข้อมูลหลักสูตรและก็คำแนะนำในการมาในการสมัครเรียนครับในงานนิทรรศการศึกษาต่อสหราชอาณาจักรเสาร์และอาทิตย์ที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ที่ Royal Paragon Hall โดยผู้ที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้โดยตรงกับสถาบันในงานครับ พิเศษครับ เปิดตัวทุนการศึกษาต่ออังกฤษกว่า ห้าร้อย ทุน ครอบคลุมทุกระดับชั้น ทั้งในระดับโรงเรียนปริญญาตรี ปริญญาโทและปริญญาเอก และคอร์สภาษาในหลากหลายสาขาวิชา เช่น เอ็ม บี เอ กฎหมาย วิศวกรรมศาสตร์ และพิเศษจะมีข้อมูลทุนการศึกษาจากรัฐบาลอังกฤษ ซึ่งครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการศึกษาในสหราชอาณาจักรด้วยครับ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะในงานก็จะมีสัมมนาหลายหัวข้อค่ะ รวมทั้งกิจกรรมที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างสูงทุกปีก็คือเวิร์กช็อปเทคนิคพิชิตสอบ ไอเอลส์ ค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญของบริษัทของทาง British Council เพื่อเตรียมความพร้อม และสร้างความคุ้นเคยกับข้อสอบก่อนสอบจริงนั่นเอง และพิเศษสุดสำหรับปีนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมงานมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมาย จับรางวัลทุกๆ ชั่วโมงตลอดงานเลยนะคะ ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพลอนดอน และรางวัลอื่นๆ
อืม
อีกเพียบค่ะ สามารถตรวจสอบรายชื่อของมหาวิทยาลัยและโรงเรียนที่เข้าร่วมงานได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บริติชเคานซิล ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าโทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ พบกันในงานนิทรรศการการศึกษาต่อสหราชอาณาจักรโดย British Council เสาร์และอาทิตย์นี้นะคะ ที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอนค่ะ เที่ยงจนถึง หกโมงเย็นเข้าฟรีนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับ เข้าฟรีนะครับ เอาละครับ ช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมจะพา ทุกท่านนี้นะครับไปดูนวัตกรรมที่เอาใจคนรักรถเลย
โอ้โห
เป็นนวัตกรรมการเคลือบแก้วรถยนต์
ดีมากเนาะเหมาะกับคนรักรถห้ามพลาดช่วงหน้าค่ะ
จริง นะ ใช่ครับ
ในคุยข่าวสิบโมงข่าวสิบโมง
เอาใจคนรักรถกันนิดนึงดีกว่านะครับ จะพาไปที่แถวแถวถนนศรีนครินทร์แถวแยกลำสาลีนะครับ
ค่ะ
ที่นั่นนะครับบางกอกกาลาจเขามีนวัตกรรมนะครับ ที่ทำให้รถของคุณเนี่ยนะครับเงางามเหมือนใหม่เลย
อืม
เป็นการเคลือบแก้วนั่นเอง จะรถเก่ารถใหม่เนี่ยเอาไปทำได้หมดเลยนะ
ค่ะ โอ้ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลยเออไปดูกันครับ
ค่ะไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เห็นผมออกมานอกสถานที่แบบนี้แน่นอนนะครับ จะต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคย และวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านมาพบกับนวัตกรรมที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในกลุ่มของคนรักรถเลย นั่นก็คือการเคลือบแก้วนั่นเอง แต่เอ การเคลือบแก้วนั้นคืออะไร แล้วจะดีกับรถของคุณยังไงเนี่ยนะครับ ตามผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป และตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับผู้ที่จะไขความกระจ่างในเรื่องของนวัตกรรมการเคลือบแก้วรถยนต์เนี่ยนะครับนั่นก็คือพี่ต่อนะครับคุณวงวริศพิพิธกุลนั่นเองนะครับจากบางกอกกาลาชนี้สวัสดีครับพี่ต่อครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกพี่ต่ออย่างนี้ครับถ้าหาก search คำว่าเคลือบแก้วรถยนต์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะบางกอกกาลาชเนี่ยก็จะขึ้นมาลำดับต้นๆเลยทีเดียวเพราะว่ากำลังได้รับความสนใจมากๆเลยทีเดียวในกลุ่มของคนรักรถใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อยากให้พี่ต่อได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนิดนึงครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักครับว่าเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมเคลือบแก้วรถยนต์เนี่ยมันคืออะไรครับ
อธิบายง่ายๆเลยนะครับ สารที่นำมาใช้น้ำยาเคลือบแก้วรถยนต์คือน้ำยาสารที่ซิลิก้าครับหรือเรียกว่าน้ำยา
อืม
เอส ไอ สารตัวนี้ครับจริงๆมันเป็นสารที่แข็งตัว
อืม
แต่ด้วยนวัตกรรมน้ำยาที่มันเป็นนาโนครับนวัตกรรมใหม่ของเขาเนี่ยครับเขาทำให้มันกลายเป็นของเหลวครับ
ครับ อ๋อ
เพื่อนำมาใส่กับรถยนต์
ครับ
พอเคลือบลงไปกับรถยนต์เนี่ยทำให้ผิวมันแข็งขึ้น ป้องกันได้หลายอย่างครับ ป้องกันเรื่องขนแมว
ขนแมว
รอยขีดข่วน
รอยขีดข่วน
ครับป้องกันคราบสกปรกการฝังแน่น
โอ้ ครับ
ครับพวกนี้ครับ
แล้วรถประเภทไหนบ้างครับผมที่เหมาะในการที่จะนำมาทำการเคลือบแก้วเนี่ยฮะ
รถที่เหมาะกับสภาพพวกนี้ครับรถป้ายแดงรถที่ใช้งานแล้วใช้ได้ทุกอย่างเลยครับจริงๆแล้วควรจะทำตั้งแต่แรกอะครับแต่ว่าด้วยนวัตกรรมที่มันเพิ่งเข้ามาครับเลยต้องทำรถเก่าทำได้ด้วยครับ
รถใหม่เลย อ๋อ ครับ รถเก่าก็สามารถทำได้บิ๊กไบค์อะไรอย่างนี้ก็ทำได้หมด
ครับผม ทำได้หมดเลยครับ
ทำได้หมดเลย
ครับผม
ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดนึงคือเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้
ครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยครับอย่างที่ทราบนะครับว่าเคลือบแก้วเนี่ยครับต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นแล้วสิ่งที่ผมนำเข้ามาเนี่ยผมติดต่อกับทางญี่ปุ่นโดยตรง
อืม ครับ
เลยลดต้นทุนทำให้ราคาไม่ต้องสูงมากนะครับ
อ๋อมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับใช้เวลาในการทำนานไหมยังไงบ้างครับพี่
ขั้นตอนเคลือบแก้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับนำรถมาตอนเช้า
อืม
ตอนเย็นมารับได้เลยครับแล้วขั้นตอนการเคลือบแก้วครับถ้ารถเข้ามาที่ร้านเนี่ย
อ๋อ ครับ
ทางพนักงานทุกคนนะครับจะต้องตรวจเช็คร่องรอยของรถก่อนแล้วแจ้งลูกค้าว่ามีรอยตรงไหนบ้าง
อ๋อ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ทำการขัดเคลือบครับจริงๆหัวใจสำคัญของมันคือการเก็บผิวการขัดขัดของมันนี่แหละครับแล้วถึงจะลงน้ำยาเคลือบได้ครับ
อืม อืม อ๋อ ครับพอสมมติทำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องมีกลับมาทำซ้ำหรือยังไงอีกบ้างไหมครับ
ครับ ถ้าโดยปกติเนี่ยครับต้องนำมาเข้า maintenance ครับแล้วก็เหมือน
อ่า
service นะครับทุกๆ
ครับ
สามถึงหก เดือนครับ
แต่นิดนึงคุณผู้ชมถ้าหากมาใช้บริการที่บางกอกกาลาชนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะมาล้างรถหรือว่าจะมาเคลือบแก้วรถยนต์เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนั่งรอได้ในแบบบรรยากาศสบายๆเพราะว่ามีร้านกาแฟด้วย
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอ่า
ครับผม
Coffee and Garage นี้นั่นเอง
ครับผมมีกาแฟมีเครื่องดื่มมีสมูทตี้มีเค้กไว้รองรับลูกค้าครับผมมีที่นั่งสะดวกสบายให้ลูกค้าครับ
ครับ โอ้ นะครับอ้าวก็มาชิวๆกันได้เช่นเดียวกัน
ครับผม ใช่ครับผม
เอาละครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่ต่อได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่เรียกว่าเป็นคนรักรถนิดนึงถ้ารักรถอยากจะให้รถเนี่ยนะครับมีความใหม่มีคุณภาพอยู่เสมอๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีการเคลือบแก้วเนี่ยเขาควรที่จะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องเคลือบแก้วนะครับ อยากให้เลือกร้านและผู้ชำนาญจริงๆนะครับ
อืม
อย่าสนใจเรื่องราคาครับให้ดูเรื่องความชำนาญและบริการหลังการขายเป็นหลักครับผม
ที่สำคัญครับคุณผู้ชมสำหรับแฟนรายการคุยข่าวสิบโมงทราบว่าที่บางกอกกาลาจนี้ก็มีความพิเศษให้ด้วย
ครับผม
ยังไงเอ่ยครับพี่ต่อ
ก็สำหรับห้าสายแรกนะครับถ้าติดต่อเข้ามาตอนนี้นะครับ
อืม
มีส่วนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห ครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครับผม
ส่วนลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่รักรถแล้วก็อยากจะนำรถของคุณมาเคลือบแก้วรถยนต์
ครับ
โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด แปด หก หก สอง สอง นั่นเองนะครับหรือถ้าใครอยากจะใช้บริการลองโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับที่หมายเลขนี้เลยนะครับเพราะว่าเปิดบริการ
ได้ครับ ครับผม ครับผม
วันไหนยังไงแล้วก็กี่โมงบ้างครับ
เราเปิดบริการทุกวันครับผม
ทุกวันเลย
ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สามทุ่มครับ
โอ้นะครับโอ้โหก็ถือว่ามาใช้บริการได้ตลอดเลยนะฮะสิบสองชั่วโมงนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่ต่อมากๆนะครับจากบางกอกกาลาจนะครับขอบคุณครับ
ตลอดเลยครับ ครับผม ได้ครับผมขอบคุณครับ
ผมคนหนึ่งขอยืนยันว่าเงาจริง
โอ้โห เนาะ
และเหมือนใหม่ด้วย
โอ้โหคุณได้ไปใช้บริการแล้วใช่ไหม
รอยขีดข่วนรอยเปื้อนเปื้อนนี่ไม่มีละ
สุดยอดมากๆ เห็นไหมคะ ดูรายการคุยข่าวสิบโมงนี้มีแต่ได้กับได้นะคะ
ใช่แล้ว ครับ
รีบโทรไปเลยนะคะ ห้า สายแรกเท่านั้นทางบางกอกการาชเนี่ยเขาลดให้ในการเคลือบแก้ว
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่าได้โทรไปเป็นสายที่
ถูกต้อง
หก ทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะเสียดายมาก
จะเสียใจมาก
<laughs> เอารีบโทรไปนะคะ
นะ
แล้วก็หาร้านเนี่ยไม่ยากด้วยอยู่ตรงศรีนครินทร์แถวแยกลำสาลีนั่นเอง
ครับ ศรีนครินทร์ก่อนถึงแยกลำสาลีนิดเดียวอยู่ซ้ายมือนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้านะครับอาจารย์ประมาณมาแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ในช่วงของคุยคดีตีข่าวครับ
สักครู่ค่ะ
ในคุยข่าวสิบโมง
คุยคดีตีข่าว
สวัสดีค่ะอาจารย์ประมาณ เอ็ม ดี Mate
สวัสดีครับน้องลิซ่าเอ็นโอบีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วง
ช่วง
คุยคดี ตีข่าว
ตีข่าววู้ มีปัญหากฎหมายก็ส่งคำถามมาได้นะคะ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งห้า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 หก ค่ะ
ครับแล้วถ้าหากจะ ตั้งคำถามด้วยการฝากข้อความเสียงนะครับก็ดอกจันสามสามหกศูนย์ห้าหกนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วถ้าอยากรับประทานหมี่ก็แนะนำเอนโดมีอ่า
ค่ะแล้ว
และถ้าอยากจะดูแลสมองนะครับอยากจะดูแลสมองอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพสมอง
ค่ะ
อยากดูแลสมองของคุณพ่อคุณแม่
ตัวคุณเองก็ได้นะ
ให้คุณพ่อคุณแม่มีสมองที่ดี
ค่ะคนทำงานก็กินได้ไหมอาจารย์
จะจำเรื่องเราได้ นี่ เอ็ม ดี Mate ครับอยู่ข้างหน้านี่
ค่ะ
เอ็ม ดี Mate เนี่ยเป็นผลงานวิจัยของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เขาใช้เวลาวิจัยกว่าสี่ปี มันสามารถ ลดภาวะสมองเสื่อมสามารถเสริมสร้างความจำ
อืม ค่ะ
เพิ่มประสิทธิภาพสมอง
โห ดีมากเลยนะคะ
ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับใครที่สนใจอยากจะดูแลสมองของตัวเองและสมองของคนที่เรารักนะครับติดต่อทีมงาน เอ็ม ดี Med ได้เลยครับ
นี่ขึ้นเบอร์ให้แล้วค่ะ
ศูนย์สอง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า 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 ครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ สอง แปด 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 ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า อ่า
โอ้โห นี่ ให้สิ่งดีกับคนที่คุณรักกันนะคะอาจารย์มาที่คุยคดีตีข่าวของเราเป็นประเด็นร้อนนะคะ
อ่า อ้าวว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ใช่
เรื่องของการจับสุนัขพันธุ์ชิวาว่าตัวน้อยๆเนี่ยนะคะโยนชั้นห้าของอพาร์ตเมนต์ดับเลยค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าเจ้าของห้องเนี่ยยั่วที่มันทำเลอะเทอะนะคะ รื้อของอึก็เหม็น เจ้าของสุนัขตัวนี้ก็ช็อกเลย ตอนนี้ก็พยายามแจ้งความเรื่องของการทารุณสัตว์ค่ะอาจารย์
อืมก็น่ะสิโอ้โหนี่ครับเรื่องราวเรื่องนี้ครับก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
สน.วังทองหลางก็รับแจ้งว่า มีคนโยนสุนัข
ค่ะ
จากชั้นห้าลงมา
มาติดอยู่บนหลังคาบ้าน
ติดอยู่บนหลังคาบ้าน
อยู่ในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสองแยก
ร้อยยี่สิบสองครับ
สิบสามค่ะ
อืม ปรากฏว่าสอบสวนไปก็หมาที่สุนัขที่โดนโยนมาคือ ชิวาว่า
ใช่
ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเดลี่
เดลี่นะเลี้ยงมาได้สี่ปีค่ะ
เดลี่
เจ้าของคุณเมยานีสิทธิสุขเนี่ย เจ้าของบอกว่าเลี้ยงมาสี่ปี
แล้วคนคนโยนไม่ใช่เจ้าของนะ
ไม่ใช่เจ้าของค่ะ
ไม่ใช่เจ้าของโมโหหมานะไม่ใช่
แต่เป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่เป็นเจ้าของห้อง
คนโยนเป็นเจ้าของห้องนะครับแต่หมาไม่ใช่ของเจ้าของห้องหมาเป็นของเพื่อนเจ้าของห้องครับ
อืม ค่ะ เป็นของ ซึ่งมาอาศัยอยู่ในห้องนี้
อ่า
ขออาศัยค่ะ
ก็หมาตัวนี้เป็นของนางสาวเมยานีนะครับอายุยี่สิบสามปี
ค่ะ
ครับก็พาทั้งสุนัขพาทั้งสัมภาระ
ของตัวเอง
มาหาเพื่อน
มาพักอยู่กับ
มาหาเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็ชื่อนายยลดา
เพื่อน
นายยลดาฟังชื่อแล้วเป็นไง
ก็เป็นสาวประเภทสองค่ะอาจารย์
นาย อ่านายยลดาหรือว่า
ค่ะ
อ่า นายภาวินี
ค่ะ
อ่าอะไร
ก็นั่นแหละเขาอยู่ที่ชั้นห้าของอพาร์ตเมนต์นะคะ ห้องนี้นะคะ เขาบอกว่าอยู่กันมาได้สักเก้าสิบวันแล้วมาขอเขาอยู่
มาขอไม่ได้เก้าสิบวันเก้า
เก้าถึงสิบวันขออภัยค่ะ
ถึง ประมาณเก้าวันอะ
ค่ะ ใช่ เกือบสองอาทิตย์นะ ก็มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตกัน แต่ว่าคุณโยนลดาเนี่ย เจ้าของห้องเนี่ยขอกลับมาก่อน
เออ
พอกลับมาตามข่าวนี้ก็บอกว่ามาเจอของในห้องเนี่ยถูกรื้อกระจุยกระจายโดยเจ้าชิวาว่าตัวนี้
อืม
นะคะ เขาก็เลยแบบเหมือนทนไม่ไหวอาจารย์ เพราะเขาไม่ชอบสุนัขอยู่แล้ว เขาเคยบอกเพื่อนแล้วว่าไม่ชอบนะ
อืมเขาก็เลยจัดการเลย
ค่ะ ค่ะ เขาก็บอก
จัดการไงครับเอาขนข้าวของเขาเลยมาทิ้งไว้นอกห้อง
ของเพื่อนที่มาอาศัยไปกองไว้นอกห้อง
อ่า
ส่วนสุนัขที่ทำเลอะเนี่ยก็น่าสงสารอาจารย์ โดนโยนออกไปอ่ะ
นี่ขนาดอากาศเย็นๆยังเครียดขนาดนี้นะนี่อากาศหนาวนะเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ ก็ในข่าวเขาบอกว่า
เหตุ เหตุเกิดเมื่อคืนที่หกเนี่ยอากาศมันหนาวนะ
เขาทนไม่ไหวไง เขาบอกว่าเนี่ยขับถ่ายไม่ค่อยเป็นที่เจ้าสุนัขตัวนี้นะคะ แล้วก็เหม็นรบกวนไปทั่วห้องเลย
อืม
แล้วทนไม่ไหวแล้วก็เลยทำแบบนั้นลงไป
ทนไม่ไหวก็เลยนี่เอาทั้งตัวสุนัขทั้งเจ้าเดลีนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
โยนลงหลังคาโยนอ๋อโยนออกระเบียงเลย
ใช่ เขาบอกเกิดบันดาลโทสะอาจารย์
ใช่ส่วนนางนางสาวไอเมยานีเนี่ยกลับมาก็เข้าห้องไม่ได้
เพราะล็อกไงกว่าจะได้ก็ตอนเช้าใช่ไหมอาจารย์
อ่า จนจะเข้าได้ก็เละแล้วครับกลับมาข้าวของก็อยู่ข้างนอก
ค่ะ
หมาก็ไปไหนคนรักหมา
ค่ะ
คนรักหมาก็เหมือนคนรักตุ๊กตา
ก็เหมือนลูกตัวเองอ่ะอาจารย์ใช่ป่ะ
คนรักหมาเหมือนคนรักตุ๊กตา
ใช่เราอย่าไปพูดถึงเลยอาจารย์
ทำไมเล่าเว้ย
<laughs> มันพูดเยอะแล้ว
เขา
<laughs> เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรประเทศไทยอาจารย์กลับมาเรื่องหมา ค่ะแล้วเนี่ยเขาบอกว่ารับสารภาพด้วยนะคะผู้ต้องหาคุณยลดาเจ้าของห้องเนี่ยบอกว่าโยนมาจริงนะคะนี่โดนอะไรบ้างอาจารย์ทำสุนัขเขาตายอาจารย์
แม่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับคดีเรื่องนี้นี่นะเอ่อ
ค่ะ
น้องนิชาไม่น่าเชื่อเลยว่าคดีมันจะโทษหนักนะ
ค่ะ
ตัวเองเอาข้าวของเข้ามาแล้วโยนหมาเขาออกระเบียง
ตายเลยอ่ะ
ปรากฏไง เป็นคดีที่เป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท
ยังไงบ้างอาจารย์
ก็หนึ่ง คุณคุณคุณใช้วิธีฆ่าหมาโดยวิธีการโยนออกออกทางออกจาก
โอ้ยจากอพาร์ตเมนต์ชั้นห้า
ระเบียง โยนไปแบบเนี้ยอย่างนี้พฤติการทารุณกรรมสัตว์
อืม
คดีทารุณกรรมสัตว์เนี่ยโทษจำคุกสองปีปรับสี่หมื่น
ค่ะ ปรับสี่หมื่น
ทารุณกรรมสัตว์
ค่ะ
ทีนี้หมาเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินมันเป็นทรัพย์มันเป็นทรัพย์สินมันมีเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
หมาเนี่ยถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ มันก็เป็นทรัพย์สินที่มีค่า
ค่ะ
แต่ถ้ามันตายเมื่อไหร่ ถือว่า เป็นทรัพย์สินที่มันเสียหายไปแล้ว
ถูกทำให้เสียทรัพย์ก็มองข้าวเหมือนเป็นของอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> พอหมามันตายเนี่ยกลายเป็นทรัพย์สินที่เสียหายไปแล้วมันเหมือนกับทีวีอะทีวีทีวีเราดูทีวีนี่พอโยนไปปั๊บทีวีมันแตกดูไม่ได้เสียทรัพย์ไปทรัพย์สินหาย
ค่ะ ค่ะ นี่จะอ้างอ้างว่าบันดาลโทสะหรือทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์กรณีเนี้ย
อ้างไม่ได้เลยครับ
ก็คือต้องติดคุกเหรออาจารย์
เนี่ย คดีทำให้เสียทรัพย์ในโทษจำคุกเท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ
สามปี
ค่ะ
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายโทษจำคุกสามปีปรับอีกหกพัน จะอ้างบอกเอ่อผมบันดาลโทสะครับอย่างนั้นนี่
อืม
ไม่ได้เลยครับเพราะ
ค่ะยอมความเหรออาจารย์ได้ไหม
ฮะ
ยอมความได้ไหม
คดีนี่ทารุณกรรมสัตว์ยอมความไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อืม
ไอ้คดีโทษจำคุกสองปียอมความไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่โทษจำคุกสามปีเนี่ยยอมความได้ทีนี้มันปากกรรมเดียวมันผิดกฎหมายหลายบทอะ
ค่ะ ค่ะ
พอเราไปยอมความเรื่องคดีไอ้ไอ้ทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
เอาคดีทารุณกรรมสัตว์ยังอยู่
ยอมไม่ได้เรื่องนี้
ยอมไม่ได้อุ้ยตายแล้ว
โอ้อย่างนี้เจ้าของห้องที่โยนสุนัขก็ติดคุกเลยอาจารย์ มีโอกาสติ
ก็โทษจำคุกสองปีก็
รอลง
ศาลอยากจะโอ้ตัวชีวาเล็กเอางี้ดีกว่าศาลลงโทษจำคุกหนึ่งปีครับสารภาพลดเหลือหกเดือน ที่เหลือรอแล้วก็ไอ้โทษจำคุกหกเดือนรอลงอาญาไว้สองปีแล้วกันทีหลังอย่าไปโยนหมาอีก
ค่ะนี่ตอนนี้ย่าก็ประกันตัวออกไปแล้ว
อ่ะอันนี้ผมไม่ใช่ศาลนะครับผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ
ว่ามันมัน
ยกตัวอย่างศาลอาจจะตัดสินนะ
เป็นแบบไหนได้บ้าง
จำคุกปีเดียวก็ได้อะไรเงี้ย
ค่ะก็เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการส่งฟ้องศาลแขวงรัชดาต่อ
ก็ใช่เลยแต่ก็อยากจะบอกท่านผู้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเรื่องอย่างนี้นี่นะครับบางทีมันเผลอ
ค่ะ
มันเผลอแล้วมันโมโหแล้วมันเผลอแล้วไม่รู้ว่าอะไรทำแค่นี้ โทษยังขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะเจอบ่อยนะอาจารย์ไม่ใช่แค่แบบอึในห้องนะบางทีในหมู่บ้านอย่างเงี้ยอึแล้วไม่เก็บเนี่ยก็เพื่อนบ้านทะเลาะกันเยอะเหมือนกันอาจารย์อาจารย์คิดว่ามีวิธีจัดการไงดีคะ
ใช่ คือคนรักหมานี่นะ
ค่ะ
เวลาหมาอึนี่นะเอาหมาเอาเอาเอาอุจจาระหมามาดมก็หอม
อืม
คนเกลียดหมานี่นะแค่หมาทำท่าจะทำท่าจะอืดแล้วเตะแล้ว
แค่ง้างขาจะฉี่ก็โดนแล้ว หมานี่มันตัวโดนยาเบื่อนะอาจารย์
โอ้โหก็มีโหด้วยเบื่อหมากันแล้วก็เวลาไปเบื่อหมาเขาตายเนี่ย
ค่ะ ก็ก็เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ความผิดฐานเดียวกันเลย ทำให้เสียทรัพย์
ทารุณด้วยไหมเข้าข่ายทารุณด้วยไหมอาจารย์
ฮะ ไม่ทารุณนะเบื่อหมาไม่ทารุณหรอก
แต่ว่าก็ทำให้เสียทรัพย์
แต่ว่าทำให้ทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหาย
อ
โทษจำคุกืสามปีเอางี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องนี้จะไปพูดในเพจในแฟนเพจ
ม โอ้ ค่ะ ค่ะประมาณว่า
ไปเพิ่มเติม แฟนเพจประมาณว่านะครับท่านผู้ชมที่ชอบเนี่ยอัปเดตข้อกฎหมายชอบตามกระแสไอ้กฎหมายเป็นเป็นยังไงกระแสเรื่องนี้กฎหมายเป็นไงไป่เป็นแฟนเพจเลย
ค่ะ ใช ค่ะ
แฟนเพจประมาณว่าใน Facebook นะครับ
ค่ะ
พิมพ์คำว่าภาษาไทยประมาณแล้วก็วรรค
ค่ะ ว่า
ว่า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
เจอเลย เจอเลยอีการ์ตูนการ์ตูนใส่แว่นอ่ะแล้วได้ใช้สีแดง
ค่ะ หน้าแบบนี้เลยใช่ไหมคะเอออ่ะเข้าไปดูอาจารย์หมดเวลาแล้วขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้แบบนี้เลย <laughs> เอา ขอบคุณครับ
พักสักครู่ค่ะ
ในคุยข่าวสิบโมง ในคุยข่าวสิบโมง
วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรปิ้งแอนเจนะคะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางแม็กและลาแมดูแลเส้นผมด้วยโมโตเบเน่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สิบโมงทางททบห้า นะครับ
ค่ะ
เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง